สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า ระหว่างผู้สืบสันดานที่รับมรดกแทนที่กันในส่วนแบ่งของสายหนึ่งหนึ่ง ตามบทบัญญัติในลักษณะสอง หมวดสี่นั้น ให้ได้รับส่วนแบ่งมรดก ดังนี้ อนุหนึ่ง ถ้ามีผู้สืบสันดานต่างชั้นกัน บุตรของผู้ตายซึ่งอยู่ในชั้นสนิทที่สุดเท่านั้น มีสิทธิรับมรดก ผู้สืบสันดานในชั้นถัดลงไปจะรับมรดกได้ก็แต่โดยอาศัยสิทธิในการรับมรดกแทนที่ อนุสอง ผู้สืบสันดานในชั้นเดียวกันได้รับส่วนแบ่งเท่ากัน อนุสาม ถ้าในชั้นหนึ่งมีผู้สืบสันดานคนเดียว ผู้สืบสันดานคนนั้นมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งทั้งหมด ค่ะ เนื่องจากทายาทโดยธรรมในลำดับที่หนึ่ง คือผู้สืบสันดานตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ขออภัยค่ะ ตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง กฎหมายได้แบ่งออกเป็นชั้นๆ และตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้บัญญัติให้ชั้นที่สนิทกับเจ้ามรดกมากที่สุด คือ ชั้นบุตร ได้รับมรดก ส่วนชั้นถัดลงไปจะรับมรดกได้ ก็แต่โดยอาศัยสิทธิ์ อาศัยสิทธิ์ในการรับมรดกแทนที่ ซึ่งตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ อนุหนึ่ง ก็ได้มาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ของการรับมรดกระหว่างผู้สืบสันดานต่างชั้นกัน โดยให้ชั้นบุตรมีสิทธิ์รับมรดกเช่นเดียวกัน และในระหว่างผู้สืบสันดานชั้นเดียวกันนั้น ก็ให้ได้รับส่วนแบ่งมรดกเท่ากัน อีกทั้งถ้าในชั้นหนึ่งมีผู้สืบสันดานเพียงคนเดียว กฎหมายก็ให้ผู้สืบสันดานคนนั้นได้รับส่วนแบ่งมรดกทั้งหมดค่ะ ซึ่งตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ นี้ใช้เฉพาะในการรับมรดกแทนที่ของผู้สืบสันดานในแต่ละชั้น ซึ่งคล้ายกับมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม แต่มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ใช้ในกรณีของลำดับทายาทโดยธรรม เช่น ลำดับที่หนึ่ง ผู้สืบสันดาน ลำดับที่สอง บิดามารดา เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างกรณีที่หนึ่ง นายดำเป็นน้องเจ้ามรดก เจ้ามรดกไม่มีบุตร ไม่มีภริยา ส่วนบิดามารดาตายไปก่อนแล้ว ซึ่งนายดำได้ตายก่อนเจ้ามรดก โดยนายดำมีบุตรคือ นายแดงและนายแดงมีบุตรคือ นายขาว เช่นนี้ นายแดงเป็นบุตรของนายดำที่อยู่ในชั้นสนิทที่สุด มีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นายดำ เพื่อรับมรดกของเจ้ามรดก ส่วนนายขาวเป็นผู้สืบสันดานของนายดำในชั้นหลานไม่มีสิทธิ์รับมรดก นายขาวจะมีสิทธิ์รับมรดกมรดกของนายดำ ก็ต่อเมื่อนายแดงตายก่อนเจ้ามรดก นายขาวจึงรับมรดกแทนที่นายแดง เพื่อรับมรดกแทนที่นายดำ และรับมรดกของเจ้ามรดกค่ะ ยกตัวอย่างกรณีที่สอง นายดำเป็นบุตรคนหนึ่งของเจ้ามรดกซึ่งตายก่อนเจ้ามรดก เมื่อเจ้ามรดกตายส่วนแบ่งที่ตกได้แก่ทายาทโดยธรรม สายของนายดำ มีเงินสดจำนวน สามล้านบาท นายดำมีบุตรสามคน ซึ่งบุตรของนายดำแต่ละคนมีสิทธิ์รับมรดกแทนที่นายดำ และมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งคนละหนึ่งในสามส่วนเท่าๆกัน คือจะได้เงินสดคนละหนึ่งล้านบาท ตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ อนุสอง และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ยกตัวอย่างกรณีที่สาม นางส้มเป็นบุตรคนหนึ่งของเจ้ามรดกซึ่งตายก่อนเจ้ามรดก เมื่อเจ้ามรดกตายส่วนแบ่งที่จะตกได้แก่ทายาทโดยธรรมของนางส้ม มีเงินสดจำนวน สามล้านบาท นางส้มมีบุตรคนเดียว บุตรของนางส้มรับมรดกแทนที่นางส้มและมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งทั้งหมด สามล้านบาท ตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ อนุสาม และมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ